สวัสดีครับ แหมสวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการวิเคราะห์กราฟตอนเช้านะครับโดยผมเอคนดีคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะจ๊ะนะครับท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับ Ladies and Gentlemen เนาะนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้ แหมนะครับหน้าปกก็อันนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมไปหาเพลงชาติสหรัฐอเมริกามาเปิดดีกว่าเนาะ นะครับท่านแทนนะครับนะครับ ถ้าเป็น <laughs> นะครับอ่ะวันนี้เป็นวันที่ หลายคนรอคอยนะครับวิธีการเทรด Nonfarm นะครับ ผมเคยลงวิธีการเทรดข่าว แบบได้เปรียบมาแล้วนะครับแต่อาจจะมีปัญหากับโบรกนิดนึงแต่ว่า ถ้าเทรดแบบ ที่ผมเทรดคราวที่แล้วนะเคยทำคลิปไปเมื่อ ไม่ใช่เดือนนั้นดิไม่ใช่เดือน ไม่ใช่เดือนที่ผ่านมาน่าจะเป็นเดือนก่อนนะครับ เคยทำคลิปสอนเทรด ข่าวไปแล้วนะสอนเทรดข่าวว่า ถ้า pending order เนี่ยไม่มีทางได้ออเดอร์แน่นอนนะครับจะต้องออกออเดอร์ไปก่อนแล้วก็ใช้วิธีการ cut port นะครับใช้ cut port สวนกัน2พอร์ตนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้เทรดสวนกัน2พอร์ตแล้วก็ไม่ได้โกงด้วยนะครับใช้วิธีการที่ เป็นวิธีการที่ นะครับใครเทรดไม่เป็นก็เดี๋ยว ถ้าวันนี้มา live stream ทันเนี่ย นะครับก่อน Nonfarm ทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะเอาวิธีแบบนั้นเนี่ยมาไลฟ์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้ามาไม่ทันเพราะว่าวันนี้จะต้อง ตอนเย็นจะต้องขับรถและรถมันจะติดนะครับอาจจะมาไม่ทันลิเกอาจจะเลิกแล้วนะครับก็เดี๋ยว คอยว่ากันแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะแชร์คลิปนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในหน้าเพจแล้วกันใครเทรดข่าวไม่เป็นใครเทรดข่าวไม่เป็นหรือว่าใครเทรด fix leverage fix ใช้พอร์ต cut พอร์ตนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูไลฟ์ ไม่ใช่ดูไลฟ์สิเดี๋ยวผมคัดมาให้นะกันนะครับตอนนี้มาตอนเช้านะครับ ตัว Data OI Open Interest Intraday นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ตัว Intraday นะครับตัว Contract ขึ้นมารวม300 Contract Data อยู่ฝั่งลบนะครับ Data อยู่ฝั่งลบนะลบอยู่20 Contract โฟกัสที่ 3,600 ไม่ใช่สิโฟกัสที่ 3,550 3,525 3,600 3,625 นะครับเช้านี้นะครับ 1 SD หรือว่า ตัว Vol Pattern นะครับของตัว Volume เนี่ยเส้น Vol Pattern หรือว่า Volatility Smile เนี่ยนะครับ ก็ลงที่ 3575 นะครับอันนี้ลงอย่างชัดเจนเลยนะว่าลงที่ 3575 นะครับจากที่เยื้องๆที่ 50 เนี่ย ตอนนี้ จะเห็นว่าสังเกตว่าโวเมื่อวานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะป้านมันจะเป็นมุมป้านมันไม่ค่อยเป็นมุมแหลมเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้ ค่อนข้างที่จะลงตรง 75 ชัดเจนแล้วนะครับ ถามว่ามีโอกาสไปทางไหนมากที่สุดนะครับ ยาวที่ไหนไปที่นั่นแต่ไกลเหลือเกิน ไกลไปประมาณ2บล็อกนะครับ ส่วนที่ใกล้ที่สุด 3,600 บล็อกหนึ่งนะครับถามว่าชอบไหม 3,600 ก็ ตอนนี้กราฟอยู่ 1 SD นะครับถ้าดู intraday อย่างเดียวเนี่ยก็โฟกัสที่ 3,600 นะครับถ้าดู intraday อย่างเดียวนะโฟกัสที่ 3,600 แต่ว่ามองที่ 3,500 เหมือนกันดังนั้นถ้าผ่านเที่ยงหรือผ่านบ่ายนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับ 3,550 หรือว่ากราฟลงมาที่ 3,550 เนี่ยวันนี้มีโอกาสลงมาที่ 3,500 เลยเนาะนะครับ อันนี้คือ ข้อสันนิษฐานจาก intraday ทีนี้มาดูข้อสันนิษฐานจาก Open Interest บ้างนะครับ โอ้ เห็น OI แล้วก็ ฮันแน่นะครับวันนี้ 5432 ปุ้ง 3,700 เลยเปล่าวันนี้ ได้นะเอาเรื่องนะวันนี้นะครับ อ่ะวันนี้ในส่วนของ Open Interest นะครับ 10,000 กว่า Contract ปกติแล้วเนี่ยนะครับก็ 4,000 ใช่ไหมปกติฝั่งละ 2,000 3,000 2,000 3,000 2,000 ปกติวันนี้ Non Farm มา 10,000 Contract Delta เรียกว่า Delta ห่างกัน 6% นะครับนะ Delta ห่างกัน 6% อยู่ทางฝั่ง Put Option นะครับถามว่ามองแบบนี้โฟกัสที่อะไรนะครับ3 SD อยู่ที่ 3,700 นะครับ Contract ที่เยอะที่สุดอยู่ที่ 3,700 นะครับส่วน Contract ที่หนาแน่นที่สุดเนี่ยมันยังอยู่ฝั่งหน้าซ้ายนะครับอยู่ฝั่งทางซ้าย Volatility Smile นะครับลงที่ 3,575 เหมือนเดิมนะครับ ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมกับการเทรดวันนี้นะครับมองที่ 3,700 ก่อนนะครับถ้าเกิด 5432 วิดบึ้มเนี่ย 3,700 ไปได้ไหม ไปได้นะครับ100 เหรียญ125 เหรียญไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับทำไมผมถึงบอกว่า100เหรียญ125เหรียญไม่ใช่ปัญหาคุณอย่าลืมว่าทองคำตอนนี้ วิ่งประมาณเท่าเดิม 1.8% 1.5% 1.6% เท่าเดิมนะครับแต่ว่าถ้าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ การวิ่งเพิ่มเป็น 3% เป็น 2% เนี่ยวิ่งมากกว่า volatility ต่อวันเนี่ยเท่าหนึ่ง2เท่าคุณอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับอาจจะนึกภาพว่าเอ้ยมันไม่เท่าไหร่ 1% เพิ่มเป็น 2% เป็น 3% มันไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าพูดเป็นจำนวนตัวเลขเหรียญเนี่ยหลายๆคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยมันแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราช่วงที่เราเทรดเนี่ย 1,700 ถึง 2,000 เหรียญเนี่ยมันกินระยะเวลาเป็น10 ปีนะครับ แต่ว่า 3,500 เนี่ยกระโดดขึ้นมาเนี่ยมันข้ามจาก 2,000 ขึ้นมา 3,500 เนี่ยมันใช้เวลาแค่ปีกว่าๆนะครับ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บหลายๆคนเห็นว่าวิ่งวันละ100เหรียญ วัน100เหรียญวันหนึ่ง125เหรียญตกใจอุ้ยมีใครมาทำราคามีใครมาเคาะกะลานะครับ จริงๆมันไม่ใช่เลยนะครับตัวราคาเพิ่มขึ้นมาจาก 2,000 เพิ่มขึ้นมาเป็น 3,500 การที่วิ่ง 2% มันก็75เหรียญแล้ว70กว่าเหรียญแล้วถูกไหมนะครับเพิ่มไปอีกครึ่งนึงก็100แล้วถูกไหมนะครับ 2.5% มันก็100เหรียญแล้ว 3% มันก็100เหรียญแล้วนะครับ volatile เพิ่มขึ้นมา2เท่าแล้วยิ่งวันมีข่าววัน Nonfarm วันเกิดเหตุการณ์เนี่ยวันปกติมันก็วิ่ง 1.5 1.7 1.8 เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ต้องให้เข้าใจนิดนึงว่าวิ่ง100 120เนี่ย มันไม่เป็นปัญหาเลยถ้าคุณรู้จัก reverse เปอร์เซ็นต์ค่า volatile เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยกลับมาเป็นตัวเลขนะครับอย่าตกใจเนอะนะครับวิ่ง100 120ไม่ใช่ปัญหานะครับอ่ะทีนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ มองยังไง มองยังไง ถ้าไม่โฟกัสในเรื่องของ Nonfarm ตอนเย็นนะผมก็ต้องมองว่าเดี๋ยวมันก็ต้องย่อลงมาก่อน มันก็ต้องไม่ย่อหรอกมันก็ต้องวิ่งอยู่ในโซน 3,575 3,550 3,560 นี่แหละนะครับ ถามว่านัยสำคัญมันอยู่ที่ไหนนัยสำคัญเนี่ยถ้าไม่มองถึง 3,700 เนี่ยผมโฟกัสไปที่ 3,500 นะ 3,500 เพราะอะไร เพราะว่าปริมาณ contract มันหนาแน่นนะครับหนาแน่นอยู่ฝั่งซ้ายถ้ามองด้วยตานะฝั่งที่สู้กันเนี่ยโฟกัสหรือว่าแนวปะทะเนี่ยนะครับมันอยู่ที่มา 3,550 นะครับ แนวปะทะยังไงแนวปะทะของสองเขาเรียกว่าสองฝั่งที่ความคิดเห็นมันไม่ตรงกันสีเหลืองกับสีฟ้ามันมาประกบกันเนี่ยความคิดเห็นไม่ตรงกันตรงนั้นมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าน้ำทะเลสองสีมาชนกันนะครับ เกิดการปะทะกันเกิดการสู้กันยื้อยุดฉุดกระชากนะครับไม่ได้ว่าเป็นสีฟ้าอยู่ฝั่งเดียวไม่ใช่เป็นสีเหลืองอยู่ฝั่งเดียวจุดนั้นแหละมักจะเป็น sideway นะครับถ้าเกิดใช้ซีรีส์หลักเนี่ยนะครับสีเหลืองกับสีฟ้าปะทะกัน volatility ลงตรงไหนตรงนั้นมันจะเกิด sideway นะนี่คือหลักการ base ของหลักการ ปกตินะครับพี่ชายนะครับอ่ะ พูดพร่ำทำเพลงไปแล้วนะครับว่าอ้าวแล้วตกลงยังไงนะและอาจจะตกลงมันจะ 3,700 หรือมันจะ 3,500 นะครับถ้ามองแบบนี้ตอนเช้านะครับ 5432 ยังไม่วิดบึ้มผมชอบราคาวิ่งไปที่3,550 กับ 3,575 เป็นยังชอบ sideway อยู่ที่ตรงนี้มากกว่านะครับ ก็เลยเดี๋ยวไปดูในกราฟแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหนแต่ว่าผมเหล่ว่า 3,700 แม่งวันนี้จะ 3,700 ป่ะวะ <laughs> ยังเหล่อยู่นะว่าเอ้ย 3,700 ป่ะวะนะครับ ทีนี้เขาเป็นแบบนี้นะครับ พอมาดู pattern ในกราฟ 1 SD กับเช้านี้นะผมก็ เช้านี้นะครับถ้าเช้านี้นะแล้วก็ ให้โฟกัสไปที่ 3,600 ในตอนเย็นนะครับถ้าราคายังเป็น sideway อยู่แล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับผมว่า เดี๋ยว intraday มันจะฟ้องออกมาเองนะครับตอนสักประมาณบ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมงเนี่ยเดี๋ยว intraday มันจะฟ้องออกมาเองว่า ราคาเนี่ยมันอาจจะไปทางไหนนะครับเดี๋ยวตัวชั้นของสัญญาที่เขาจะต้องมาประกันราคาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเรียงกันนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเทรดก็ได้แล้วก็วันนี้ผมบอกนิดนึงนะครับว่า วันนี้เป็นวันที่โบรกเกอร์ จะมีปัญหากับทุกท่านมากที่สุดเพราะว่าทุกท่านจะไม่เข้าใจในเรื่องของการกระโดดของราคาแล้วก็การไม่มีผู้มารับราคานะครับต้องบอกแบบนี้ว่าเวลาปกติเนี่ย เวลากราฟค่อยๆขึ้น ขึ้นตึ๊กๆๆๆเนี่ยนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องคุณสามารถขายได้ทุกราคา ในการเทรด CFD นะครับแต่ว่าถ้าวันที่เป็น 5432 วิดบึ้มเมื่อไหร่นะครับ การกระโดดของราคาเนี่ย ในระหว่างที่ขึ้นอย่างสมมติว่าวิ่งจาก 3,575 เนี่ยนะครับแล้วความชันนะถ้าความชันมันไม่ได้อย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้าจะตรงเนี่ยเป็นเส้นตรงขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับปึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ย ตรงแบบนี้นะครับ การที่มีคนมารับราคาตรงนี้ หรือว่าซื้อตรงนี้หรือว่าขายตรงนี้ซื้อตรงนี้ขายตรงนี้นะครับ มันมีความเป็นไปได้ว่าไม่สามารถที่จะซื้อขายในระหว่างที่เกิดกราฟพุ่งขึ้นมาได้คุณจะไม่สามารถซื้อตรงนี้ได้คุณจะไม่สามารถขายตรงนี้ได้ไม่สามารถซื้อตรงนี้ได้และก็ไม่สามารถขายตรงนี้ได้ พอกระโดดขึ้นไปปุ๊บเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นวาร์ปนะครับมันเป็นวาร์ปมันเป็น slippage นะครับมัน diff ขึ้นมา คุณอาจจะไป ได้ราคาที่กดซื้อนะข่าวออกปุ๊บไม่ได้เลยปุ๊บมีคนไปรับราคาซื้อที่ 3,600 เผลอๆถ้าเกิดว่าคุณจะขายยังมีของที่ 3,575 คุณจะขาย คุณอาจจะไม่ได้ขายที่ราคาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คุณอาจจะได้ไปขายทีเดียวที่ ตรงนี้ นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ข้อดีคือผีจับยัดนะเคยได้ยินไหมว่าแบบเอ้ยโอ้โหโชคดีผีจับยัดเว้ยหรือได้ตังค์ ต้องการ TP ที่ 3,580 แต่ว่าข่าวออกปุ๊บไป TP ที่ 3,600 ผีจับยัดชอบจังเลยนะครับ แต่ถ้าเสียนี่แหละจะเป็นปัญหานะครับเสียคือคุณจะไม่ได้สามารถตั้ง SL ที่ 3,580 ได้คุณจะไป SL ที่ 3,600 ครับผมนะครับอันนี้คือวันนี้แหละโบรกเกอร์จะทำงานหนักก็ต้องมานั่งเถียงกับพวกคุณนะครับที่ไม่เข้าใจในเรื่องของการรับราคาทั้งหลายเนาะนะครับ บางโบรก ต้องการรักษาลูกค้าไว้หรือว่า รักษาความเป็น VIP ไว้ VIP โวยวายนะครับก็เคลมให้นะครับเคลมให้เฮ้ยขอโทษครับ เคลมให้อะไรแบบนี้จริงๆแล้วมันเคลมไม่ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามาถามผมนะผมไม่เคลมทั้งนั้นแหละนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นกลไกนะครับมันเป็นกลไกของการเทรดเนาะนะครับปกตินะครับนี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้พอร์ต Risk per trade แตกนะครับการมี margin ไม่พอแล้วก็การถือ การที่ทำ SL แล้วไม่สามารถ ป้องกัน risk หรือป้องกันความเสี่ยงได้นะครับ SL ไม่เกี่ยวเลยนะตั้ง SL ไว้ยังไงก็ตายนะครับผมบอกให้นะวันนี้นะครับใครที่มีเงินในพอร์ตเยอะๆแต่ว่าเยอะพอที่จะลากให้พอร์ต ตรงบล็อกพอดีอ่ะแบบ เงินในพอร์ตเยอะแต่ว่าก็ไม่สามารถเยอะพอที่จะให้ดอลลาร์เกิน50เหรียญได้อะวันนี้ ก็มีโอกาสที่ พอร์ตจะแตกได้นะครับดังนั้นเช้านี้ผมมองว่ากราฟน่าจะอยู่ sideway ที่ 3,575 นะครับถ้าข่าวไม่รั่วนะถ้าข่าวไม่รั่วหรือว่าตัวเลขไม่รั่วออกมาก่อนกราฟจะออกนะครับ ก็น่าจะเก็บแรงไว้นะครับแล้วก็ผมมองว่าวันนี้ อาจจะเจอเซอร์ไพรส์ก็ได้ ถ้ามา 3,700 นี่ ก็ไม่รู้เลยครับ <laughs> ถ้ามา 3,700 แสดงว่ามีคนรู้เยอะแสดงว่ามีคน ตัวเลขมันรั่วมาตั้งนานแล้วมีคนรู้เยอะถ้ามา 3,700 จริงนะเพราะว่าcontract ที่ 3,700 นะดูอีกรอบนึงนะครับเยอะโคตรๆเลยนะcontract ที่ 3,700 เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับเยอะแบบชนิดที่ว่าถ้าวันนี้มา 3,700 ก็แสดงว่า ไอ้พฤติกรรมราคาเนี่ยเขาออกมาเขาเรียกว่า เขาทำประกันราคาไว้แล้ววันนี้มีคนรู้ที่ 3,700 นะครับแต่ว่าต้องพูดแบบนี้ก่อนนะครับพูดแบบนี้ก่อนเลยว่า ก่อน 3,700 อ่ะ ผ่าน 6 ให้ได้ก่อน <laughs> ผ่าน 3,600 ให้ได้ก่อน 3,625 ให้ได้ก่อน ก่อนไป 3,700 เนี่ยเราเข้าตอนที่ 3,650 ยังได้เลยเราเข้าตอนที่ 3,600 ยังได้เลยดังนั้นตอนนี้ราคาปัจจุบันฟิวเจอร์อยู่ที่ 3,575 ไป 3,600 ให้ได้ก่อนค่อยมองไปที่ 3,700 เนอะนะครับถ้าเกิดไปยืนอยู่เหนือ 3,600 ได้อะเดี๋ยวข่าวออกเนี่ยมีลุ้นไป 3,700 นะครับ แต่วันนี้ผมมองว่า 3,700 มันยังฝันไปแต่ว่า ถ้าเกิดมันเป็นแบบเฮ้ยมันเป็นฝันที่เรารู้เรื่องหน้าขึ้นมาทำไงวะนะครับอ่ะนะครับก็ดูเอาแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เนาะนะครับวิ่งให้ผ่านบล็อก 3,600 ไปก่อนออก 3 SD ให้ได้ก่อนค่อยว่ากันนะครับ9ทีละ9แต่ผมมองว่า 3,575 เป็นจุดโฟกัส 1 SD แล้วนะครับก็ น่าจะเป็น sideway นะครับน่าจะเป็น sideway แล้วก็เยื้องๆไปที่ 3,600 นะครับเยื้องๆไปที่ 3,600 นั้นถ้าจะสรุปบทวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับผมมองว่ามีโอกาสเช้านี้วิ่งไปยืนเหนือ 3,600 ถ้ายืนเหนือ 3,600 ได้ก็ค่อย buy นะครับแต่ว่าผมไม่เทรดนะวันนี้ เดี๋ยวผมไปเทรดแบบวิธีการเทรดข่าวตอนเย็นทีเดียวนะครับ นะครับวันนี้ต้องใครที่พอร์ตเงินไม่พอหรือว่าใช้พอร์ตอะไรนะเขาเรียกว่าตั้ง SL ไว้กันระเบิด วันนี้เป็นวันที่คุณจะได้เรียนรู้นะครับว่าทำไม risk per trade มันถึง ไม่สามารถควบคุม risk ได้นะครับคุณไม่สามารถควบคุม SL ได้นะครับในช่วงที่ข่าวออกหรือแม้แต่ขนาดข่าว routine คุณยังควบคุม risk ไม่ได้เลยนะครับถ้าข่าวที่มันไม่ routine อยู่ๆเนี่ย สหรัฐยิงกับอิสราเอลอิสราเอลยิงกับปาเลสไตน์ทำให้เกิดข่าววาร์ปเกิด dip ขึ้นมาเนี่ยนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้พอร์ต risk per trade ระเบิดเถิดเทิงแล้วก็คุณไม่สามารถคุม risk ได้เลย SL ไม่สามารถทำงานได้ในกรณีที่เกิดกราฟวาร์ปขึ้นมาเนาะนะครับดังนั้นวันนี้ผมโฟกัสที่ 3,600 ในช่วงเช้านะครับแต่ว่า pattern การเทรดเดี๋ยวผมมองว่าเป็น sideway แต่ก็ยังมองที่ 3,600 ดังนั้นถ้าเกิดกราฟวิ่งถึงครึ่งบล็อกเมื่อไหร่นะครับค่อยเทรดเป็น recovery นะครับนะวิ่งครึ่งบล็อก นะครับ นะครับ ฟันธงมาเลยกันนะมองไว้ที่ 3,600 นะครับ นะครับ นี่ นะ <laughs> ครับปิดตัวเข้าด้วยแต่ว่าเข้าครึ่งบล็อกแล้ว recovery นะเพราะว่าตัว pattern ของเขาเนี่ยเป็นoverline ค่อนข้างที่จะเป็น overline นิดหน่อยนะครับคือเป็น sideway ที่ยืนอยู่เหนือ 3,575 และค้าปิดเนี่ยอยู่เหนือ 3,575 เยื้องมาที่ 3,580 ดังนั้น ก็มีโอกาสที่จะแก้ไม้ได้ง่ายๆแล้วกันนะครับนะประมาณนี้นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ผมเห็นคอมเมนต์นี้เดี๋ยวผมขอตอบนิดนึงเนอะนะครับว่าทำไมผมไม่ใช้ GC1 GC1 มันไม่ใช่ซีรีส์มันไม่ใช่ซีรีส์ที่ตัว เราใช้ Data ของ World to World นะครับเราใช้ Data Option ในการเทรดทีนี้ Option ใน CME ที่มี Data Option เนี่ยมันไม่ใช่ซีรีส์ GC1 นะครับย้ำอีกครั้งนะครับย้ำหลายรอบก็อยากให้เข้าใจทุกใครที่ฟังทุกวันแล้วก็อาจจะเบื่อนะว่าแบบโอ้โหดูไลฟ์ทุกวันพูดทุกวันเลยนะครับคือช่วงนี้มันไม่ใช่ GC1 เฉพาะเดือนนี้นะครับเฉพาะเดือนนี้เดือนหน้าก็ไม่รู้แต่ที่ผ่านมา3ปีไม่ใช่แบบนี้เพิ่งจะมาเป็น2เดือนนี้นะครับดังนั้นการที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณจะต้องมีเขาเรียกว่ามี skill การอ่าน Data นิดนึงว่า เอ้ย เราต้องดูยังไงซีรีส์ที่มันถูกต้องใช้รหัสอะไรดูยังไงนะครับนะ GC1 ตอนนี้มันไม่ได้ราคา 3,580 ไงนะครับราคา real time ตอนนี้ 3,580 ดูที่ตรงนี้นะครับ ดังนั้น GC1 ไม่ใช่นะครับ GC1 ไม่ใช่ใน TradingView GC1 ไม่ใช่นะครับเป็นซีรีส์ October 5 นะครับ นะครับหาที่ไหนก็ได้ขอให้เป็น October 5 นะครับนะ หรือว่ารหัสซีรีส์2510 นะครับ ไปไล่ซีรีส์ดูเอาว่าซีรีส์ราคา real time ตอนนี้ใกล้เคียงกับ ราคาเท่าไหร่เนาะนะครับแล้วก็ดูว่าช่วงราคาเนี้ยมันตรงกับ ซีรีส์ไหมจะต้องใช้ skill อ่าน Data นิดนึงแล้วนะครับจะมาจะเรียกจะฟังว่าแบบ GC1 มาตลอดแล้วก็ใช้ GC1 มาตลอดไม่ได้นะครับไม่ได้นะ คือเดือนนี้มันส่งมอบไม่ทันแล้วตัวซีรีส์มัน น่าจะมีปัญหานิดนึงนะครับ ประมาณนี้เจอกันทีตอนเย็นนะครับใครที่ เทรดอยู่นะครับผมแนะนำว่ายังไม่ต้องเทรดก็ได้ถ้าใครที่กลัวข่าวตอนเย็นหรือว่าไม่มีเวลาเฝ้ากราฟนะครับเพราะว่าอะไรผมต้องบอกนี้ว่าวันนี้ มันไม่ใช่แค่5 4 3 2แล้วมันจะวีดบึ้มนะเว้ยพี่ชายนะครับมันเผลอๆวีดบึ้ม3โมงก็ได้ข่าวหลุดออกมาเนี่ยวีดบึ้มก่อน3ชั่วโมงวีดบึ้มก่อน4ชั่วโมงก็มีมาแล้วนะครับดังนั้น ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับวันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยคือ ไม่มีปัญหาอะไรเลยว่าจะต้องจำเป็นที่จะต้องมาวีดบึ้มตรงเวลานะครับ ข่าวหลุดก่อน ผู้คนหนีตายก่อนอะไรแบบนี้ กราฟจะแกว่งโคตรแรงดังนั้นระวังนิดนึงนะครับระวังนิดนึงเจอกันที่ตอนเย็นนะครับเช้านี้อ่าน Data Option ให้ดูแล้วก็ เช็คข้อมูลจาก Option เพราะว่า Option เรามันเป็นตัว Contract เดียวที่เราสามารถมองล่วงหน้าได้ดูภาพออกนะมองล่วงหน้าและเห็นล่วงหน้าว่าเขาไปทำอะไรตรงนั้นประกันราคาตรงนั้นแล้วก็ได้เสียกันตรงนั้นนะครับ <laughs> ได้เสียกันตรงนั้นนี่แปลกๆเนอะนะครับเจอกันที่ตอนเย็นนะครับวันนี้ Non Farm นะครับ มานะครับ 1 ทุ่มครึ่งใครเทรดขาไม่เป็นเดี๋ยว ผมลงคลิปสอนเทรดข่าวแบบวิธีการประหลาดๆให้นะครับเจอกันที่ตอนเย็นวันนี้สวัสดีครับ เพลงชาติต้องขึ้นแล้วเพลงชาติต้องขึ้นแล้ว